พกมาแค่ budget เดี๋ยวจะดูว่ารถอะไรที่มันเหมาะแล้วมัน match กับ budget ที่มีอยู่
คันนี้เป็น Vios ราคาตั้งอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะคุณแม่
มีอะไรเพิ่มให้หน่อยนึงหรือว่าลดราคาลงหน่อยนึงในกระเป๋ามันยังยังไม่ถึงขนาดนั้นมาเจอคุณนายที่ให้คำแนะนำเพิ่มโอ้ เออเราได้ความรู้มากขึ้น
ที่คุณแม่ชมคุณนายรัตน์เนี่ยคุณนายแอบแอบนิดนึงคุณแม่ห้ามต่อเยอะนะ
อยากให้คุณรัฐลดให้หน่อยเนี่ยเสียน้ำตาค่อนข้างเยอะแล้ว
อย่างนี้นะคุณแม่เรื่องราคาเนี่ยรัฐให้สำหรับแบบคุณงามความดี
จะได้ไปต่อหรือเราจะต้องพอแค่นี้
สวัสดีค่ะก็พบกับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสอีกแล้วนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์ที่ carsx สาขาอ่อนนุชค่ะนะคะของเราก็มีห้าสาขานะคะไม่ว่าจะเป็น carsx สาขาอ่อนนุช carsx สาขาพระประแดง carsx สาขามีนบุรีนะคะและที่จังหวัดชลบุรีมีสองสาขานะคะ carsx สาขาอมตะและ carsx สาขาพานทองค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทรดอินนะคะก็สามารถมาเจอคุณนายได้เลยนะที่ carsx สาขาอ่อนนุชเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะและถ้าใครไม่สะดวกมานะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท carsx ดอท อินโฟ ค่ะมีรถให้เลือกให้เปรียบเทียบมากกว่าสามร้อยคันนะคะแล้วก็เตรียมรอรับ carsx นะคะสาขาที่หกเจ็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นร่มเกล้าหรือว่าระยองนะคะเพื่อนๆฝากต้อนรับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสด้วยนะคะก็วันนี้นะคุณนายก็มีนัดนะคะ เอฟ ซี นะคะจาก YouTube เนาะมาดูรถของคุณนายค่ะไม่ได้บอกด้วยว่าอยากได้รถอะไรแต่ว่าถ้าเป็น เอฟ ซี มาก็ดีใจมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ลูกค้าจะเข้ามาซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนเทรดอินยังไงไปดูกันค่ะลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูมเยอะมากด้านหลังคุณนายเนี่ยรถโล่งเลยนะคะแต่ก็สามารถติดตามหน้าเว็บไซต์ได้ว่าคุณนายจะอัปเดตนะคะรถใหม่ๆในเว็บไซต์ตลอดถ้าวันนี้คุณนายยืดผิดปกติไม่ต้องตกใจนะคะแม่ลีสอนไว้ว่าหน้าตรงอกผายไหล่ผึ่ง
แต่ถ้าเรารู้จักปวดหลังเนี่ยเราลอยเลยเราลอยแอนไปอย่างนี้เลยคือสู้สามารถนั่งได้สองชั่วโมง
อืม อ่ะไปดูกันค่ะเดี๋ยวเราไปสวัสดีลูกค้ากันสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตชาร์จเลยนะขออนุญาตนะคะ คุณพี่มาจากไหนกันคะเนี่ย
อ๋อมาจากสมุทรปราการค่ะ
โอ้โหสวยมากนะคะลูกค้าเรา
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาเต็นท์นี้แต่พอดีพี่ชายเขาดู TikTok แล้วเห็นบอกว่าต้องมาดูเต็นท์คุณนายรัตน์ก่อน
ค่ะ โอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณน้องๆด้วยขอบพระคุณพี่ผู้ชายด้วยนะคะขอบพระคุณด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เลยก็เลยแวะมาดูอีกรอบนึงค่ะใช่ใช่
อ่า
ก็เลยแวะมาดูอีกรอบนึงแล้วก็มาดูเออมันมีรถเยอะ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะดูรถคันไหนเดี๋ยวกำลังเดินดูอยู่
อืม คุณพี่บอกว่ามาสองรอบแล้วแปลว่าเคยมาดูแล้วก็ออกไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็คือเหมือนกับจะไปตัดสินใจเอาเต็นท์นั้นดีไหม
อ๋อ อ่า
แล้วพี่ชายบอกกลับมาลองดูเต็นท์นี้อีกรอบนึงก็เลยมากับพี่ชาย
อ๋อแล้วแล้วมีเหตุผลอะไรไหมคะพี่ที่แบบออกจากเต็นท์ไปแล้วไปดูที่อื่นแล้วด้วยแล้วทำไมถึงกลับมาคะ
หนึ่งเราดูแล้วว่าเต็นท์ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็การันตีดี
ค่ะ
ห้าปีนะคะแล้วก็ซ่อมดูแลรถน่าจะดีก็เลยว่ากำลังเดินดูอยู่อยากซื้อรถให้
อืม อืม
ลูกสาว
ซื้อ ไอ แปด เลยเหรอคะ
I, I. Her mini skirt on, hop up in my two-seater. I got bread, baby, would you like some more pita? You a star, baby, I'ma call you Big Dipper. As you are, baby, call me Big Big. Her mini skirt on, hop up in my two-seater. I got bread, baby, would you like some more pita? You a star, baby, I'ma call you Big Dipper. As you are, baby, call me Big Big Dipper. Diamonds on my neck, match the diamonds on my wrist, and she like to.
ซื้อคันนี้เลยหรือเปล่าคะพอดีเห็นคุณพี่ดูดูอยู่
อยาก อยากซื้อคันนี้แต่ที่บ้านไม่มีที่จอดขนาดนี้
โอ้โห
<laughs> ก็เลยว่าโอเคซื้อแบบพอประมาณแล้วเดี๋ยวจะเดินดูนิดนึงว่าเราจะซื้อคันไหนดี
ค่ะ เออ ได้ให้ลูกสาวเออ
ใช่งบมีอยู่ไม่เยอะคุณรัฐ
นั่นแน่ไม่น่าจริงนะคะเพราะว่าลงจากรถมาปุ๊บแล้วเห็นคุณพี่มามอง
จะ
ไอ แปด เลยอันนี้จะซื้อให้คุณพี่เองหรือว่าซื้อให้ลูกสาวอันนี้ต้องแอบแอบ
ไอไอแปดนี่อาจจะต้องซื้อให้ตัวเอง
แอบแซว อ่า
แต่ถ้าสมมุติเป็นรถสำหรับลูกเนี่ยงบก็มีแค่
นั่นน่ะอ่าให้ลูกหาเอง
ระดับหนึ่ง ใช่เดี๋ยวลองใช่ใช่
ใช่ไหมคะให้ลูกหาเอง รัฐขออนุญาตสอบถามชื่อคุณพี่นิดนึงเผื่อ
อ๋อชื่อชื่อเหล่งค่ะสระเอหอหีบลอลิงไม่เอกงองูเหล่ง
อ่ะ เล็งอ๋อเล็ง
เหมือนกับ
ซีเลงเหรอ อย่าซีเลงเดี๋ยวซูลิง
วัดเล่งเนยี่แต่มันเป็นภาษากวางตุ้งก็เลยเรียกว่าเหล่ง
อ๋อ ลูกสาวลูกชายโตขนาดนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คะขออนุญาตเอ๊ะเดี๋ยวคุณแม่บอกไม่อยากจะบอกอายุ
อ๋อ จริงๆก็ไม่อยากบอกจริงๆอย่าบอกดีกว่าเดี๋ยวอายเขา
อ่าอ่า โอ้แต่ว่าหุ่นสวยมาก
เพราะจริงๆก็ออกกำลังกายดูคุณนายรัตน์เป็นตัวอย่าง
อ่า ไม่จริงเลยคุณนายต้องดูคุณแม่ละนะ
คุณนายรัตน์นี่สวยจริงลดราคาเยอะนิดนึง
นั่นน่ะสินั่นไงการชมคือการแลกลดราคาคุณนายต้องรีบชมกลับถูกไหม
เพราะจริงๆเนี่ยพกมาแค่
เออ
budget เดี๋ยวจะดูว่ารถอะไรที่มันเหมาะแล้วมัน match กับ budget ที่มีอยู่
อ๋อ
ใช่
พี่เหล่งตอนนี้จะบอกว่าในกระเป๋านี้ซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์คะพี่
อ๋อซื้อเงินสด
พี่เหล่งต้องถือดีๆนะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยสายตาเขามองที่กระเป๋าพี่เขาไม่ยอมโฟกัสพวกเราอ่ะ
ค่ะ เอาตายละ
อ่า ต้องถือดีๆนะนี่นี่นี่น้องก็ช่วยจับเลยนะแต่ว่าแบบลูกสาวคุณแม่สวยมากเนาะ
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมือง
คะน้องอะไรคะ
น้องไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์กับ
ซีค่ะ
ไอซ์กับซีมีความหมายไหมคุณแม่
มีค่ะ
เออ
ก็ถ้า sea ก็ทะเล
อ๋อ sea ทะเลโอเคไอซ์อ๋อ
ใช่ ไอซ์ก็คือไอศครีม
ตอนแรกคุณนายก็งงว่าเอสซีกับไอซ์มันปกติคนเราจะตั้งชื่อลูกจะแบบให้มันสอดคล้องกันอ่า
ใช่จริงๆจะมี sea sand sun แล้วแต่นี่ไม่ไหวก็เอาเป็น sea เสร็จแล้วก็มาไอซ์เลย
ซีแซนซันคุณแม่อยากจะลองดูคันนี้ด้วยไหมคะพี่พี่เหล่งอ่า
อยากลองเปิดดูว่า
อ่าได้เลยคันนี้ต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดคุณแม่สนใจนะคะอันนี้เป็นรถของแม่ลีคุณแม่แก้มบุ๋ม
เด็กๆเราเคยคิดว่ารถอะไรอะมีปีก ฉันจะทำงานและฉันจะหาเงินให้ได้เพื่อจะซื้อรถมีปีก และณวันนี้ก็คิดว่าเราใช้เขามาด้วยความทนุถนอม
กับพี่พีท
โอ้โห
อ่าพี่พีทพอดีแกมาฝากเลี้ยงมาฝากขายอ่าถ้าเกิดว่าคุณแม่สนใจคันนี้นะคะแม่ลีแกอยากจะมาเจอแบบคนที่รับน้องไปดูแลอะไรอย่างนี้อ่านี่แหละคะคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแม่ลีเนี่ยเป็นรถคู่ชีวิตเขาเลยนะคันนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับติดปีกเขามีความฝันว่าเอ้ยถ้าเกิดจะซื้อรถคันนึงเนี่ยรถรุ่นนี้มันมันกางปีกได้ไงคะเขาเลยบอกว่าเอ้ยการทำธุรกิจมันจะได้แบบรวยเร็วเพราะบิน
อืม อ๋อ ใช่
นี่ดูดูดูแบบ logic ในการคิดเขาเหมือนกับเป็นความฝันเขาอะคุณแม่เออเออนะคะ
ใช่ อ๋อ มันเป็นสปอร์ตแบบ
เป็นแบบนี้เพราะว่าคันนี้เนี่ยแม่ลีบอกขนเงินขนทองทำให้แกมีทุกวันนี้
ขออนุญาตเข้าไปนั่งซะหน่อย
ได้เลยค่ะคุณแม่ได้เลยได้เลยคุณแม่ระวังนิดนึงนะคะ
โอ้โห
เอ อมีเออโอ้โหนี่แหละ
อีกนิดเดียวนะ ลงไปนอนเลยนะ
ไฮโซไซตี้มากเนอะเออ
มันนั่งแล้วมันนั่งแล้วมันเหมือนกับเอียงเลยเนาะ
ถ้าคุณแม่ไม่ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถเพียงห้าสิบห้า
เอาเหรอ
อ่ากำแบงค์แดงมาหนึ่งใบมีทอน
แต่เดี๋ยวคิดดูก่อนอยากได้รถลูกก่อน
อ่าได้เลยได้เลยคุณแม่คุณแม่เต็มที่เลย
เดี๋ยวเราเลือกรถลูกก่อน รถแม่ใช่ เดี๋ยวรถแม่ไว้ดูอีกทีหนึ่ง
น้องซีน้องไอซ์ต้องช่วยคุณแม่นะคะเพราะว่ารถรุ่นนี้คือบนนั่งแล้วมันเขาเรียกว่ามันสปอร์ตอ่ะมันจะอ่าใช่แล้วที่สำคัญแม่ลีบอกว่าคนซื้อรถรุ่นนี้เนี่ยเข่าต้องดี
ใช่นั่งปุ๊บต้องนอนใช่ อ๋อโอเคได้ได้อยู่สควอตประจำ
เออ ได้ใช่ไหมโอ้ยจริงๆเนี่ยคุณแม่นี่สไตล์แม่ลีเลยนะตอนที่แม่ลีมาเนี่ยแม่ลีเขา
สควอตทุกวัน
squat ให้ดูด้วยนะแม่ในแม่ขอโชว์
เอาจริง
เออโย
สักสามจังหวะนี
โยไป่เออไป่โยโยเออเหว
นี เข้าใจยังว่า คนเวลาหุ่นดีเนี่ยเขาเป็นแบบนี้
อุ้ยแล้วคันนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
คันนี้นะคะแม่ลีฝากเลี้ยงไว้ที่สามล้านแปดแสนบาท
อ๋อ โอ้โห ราคาดูดีเลยนะ
ดูดีนะคุณแม่เพราะว่าจริงๆป้ายแดงตัวนี้ต้องมีแปดล้าน
แต่เดี๋ยวขอดูรถให้ลูกก่อนดีกว่า
ได้เลยได้เลย
อืม เพราะว่าวันนี้มาเงินนี่พกมาเพื่อลูก
ตอนนี้ต้องถามก่อนขับรถเป็นหรือยังเพราะว่าหน้าน้องเด็กมาก เป็นแล้วใบขับขี่มีแล้ว
มีแล้วแต่ไม่ยังไม่มีรถก็เลย
อ๋อ เออ
จัดซะก่อนเนาะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราพาน้องไอซ์กับน้องซีไปดูรถกันคุณแม่เดี๋ยวให้น้องเขาดูทุกคันเลย
ได้ ลองดู
อ่าว่าน้องชอบคันไหนแต่ว่าน้องเขาสวยๆน่ารักแบบนี้เนาะโทษนะคะเรียนหรือทำงานแล้วคะ
ทำงานแล้วค่ะ
คุณแม่น่ารักนะซื้อสดให้เลยอ่ะไปดูค่ะอ่าไปเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวตามไปดูแต่คันนี้ยังสนใจนะแต่เดี๋ยวต้องรอสักพักใหญ่ๆได้เดี๋ยวลองเดี๋ยวขอดูรถว่าว่าคันไหนดี
อ่า อ่าอ่าได้ค่ะ ได้ค่ะให้น้องดูได้เลยค่ะคุณแม่เราแอบดูรอยยิ้มของน้องไอซ์นะคะน้องไอซ์มีความรู้สึกว่าวันนี้ยังไงต้องได้ไป
เงินต้องออกจากกระเป๋าแน่เลย
คันนี้ได้เบาะแดงอื
ใช่สวยมากแล้วเป็นคนอะไรชอบแดง
ม จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนแบบชุดที่ใส่มาเลยนะคะพี่
ใช่ ใช่
สีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
จะบอกว่าพี่เหล่งใส่นี้คุณนายไม่กล้าใส่เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูคันนู้นดีกว่าคันนั้นก็สวย
มีสวยหลายคันเลยค่ะพี่เหล่งอ่าพี่เหล่งมีรุ่นอะไรหรือรถรุ่นไหนที่แบบมีในใจไหมคะหรือว่าน้องไอซ์มีในใจไหม
ใช่แล้วคันนี้เป็นไง เอ อจริงๆมันมีประมาณสองรุ่นก็คือยาริส
อ่า
ที่ที่สนใจเนาะแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือเป็น Vios
อ๋อ
คือมันดูแล้วน่าจะเหมาะกับเขามากกว่าเดี๋ยวขอเดินดูอันไหนที่มันดู
อ่า อ่า ได้เลยได้เลยค่ะสังเกตนะคะน้องไอซ์ดูรถแต่น้องไอซ์นั่งข้างหลังอย่างเดียว
เพราะนั่งข้างหลังทำไมรู้ป่ะ
อ่า
เพราะว่าแม่จะนั่งเขาต้องไปดู
อุ้ยดูแบบเป็นคนรักคุณแม่นะคะคือปกติ
ใช่
คนที่จะซื้อรถเนี่ยจะต้องดูตรงคนขับแต่ว่าน้องไอซ์นั่งหลังตลอดคือแบบเป็นห่วงว่าคุณแม่จะนั่งแล้วสบายไหมสอบถามได้เลยนะคะมีอะไรสงสัยสอบถามพี่รัตน์ได้เลยคันนี้ได้ภายในเบจ
เออคันนี้ก็สวย อ๋ออันนี้เอาติดใหญ่ไปนิดนึงเดี๋ยวไปดูคันนู้นใช่
ใหญ่ใหญ่ไปนิดนึงเอใหญ่ไปนิดนึงนี้น้องไอซ์เลือกหรือคุณแม่เลือกแอบสงสัยแอบสงสัย
เรา ตามใจคุณแม่ค่ะแล้วแต่แม่เลยอ๋อของธรรมดา
โอ้ยคุณแม่น้องไอซ์บอกว่าตามใจคุณแม่
แน่นอนคุณแม่เป็นคนจ่ายอุ้ยคันนี้สวยนะเนี่ยชอบเลยสีแดง
โอ้โหน่ารักน่ารัก จริง ชอบเลยสีแดงโอ้
สีมันเข้ากับชุดเลยอ่ะ
คุณแม่ชอบแดงไหนคะแดงเลือดหมูหรือว่าแดงสด
แดงอะไรก็ได้ที่มันแดงแต่จริงๆที่มาเต็นท์นี้นะ จากใจจริงเลยก็คือหนึ่งดูจากโปรไฟล์ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาเล่นๆอยากได้รถที่ดีแล้วมีคุณภาพเพราะว่า
ค่ะ อืม
ปกติเราจะออกรถมือหนึ่งแต่วันเนี้ยเราตัดสินใจจะมาซื้อรถมือสองเพราะว่าเราคิดว่าเอ้ยมันต้องเอาเต็นท์ที่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ
แล้ว เต็นท์ใหญ่
โอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณจริงๆ
มันมันมันจะได้มันจะได้อะไรที่เราคิดว่าเหมือนกับออกรถใหม่ป้ายแดง
อืมอืม
พี่ชายก็บอกว่าต้องมาเต็นท์นี้เท่านั้นหรอกได้
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนั้นไปชลบุรีก็เจอบอกอุ้ยมี CarX ที่ชลบุรีด้วย
เออใช่ใช่ใช่เอาคุณพี่ไปเที่ยวชลบุรีเหรอคะโอ้ย
ใช่ใช่เพิ่งไปมายังชี้ลูกดูเอ้ยมันมี CarX ที่นี่ด้วยวะ
ใช่ใช่ค่ะชลบุรีมีสองสาขานะคะที่อมตะกับพานทอง
อ๋อไปอมตะ
อมตะอ่า
ใช่ใหญ่เชียร์
อ๋อขอบคุณค่ะเพิ่งเพิ่งสร้างเสร็จเลยค่ะ
เออก็ดูบอกอุ้ยนี่ที่เต็นท์นี้ก็มีด้วยเหมือนกันบอกแสดงว่าเราเลือกถูก
เออ เฮ้ยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยังไงอย่าลืมลดราคานะคะ
นั่นไง
ไหนลองไปดูคันนู้นดีกว่า
คันนู้นสีขาวอวบ
แต่จริงๆอ่ะลึกๆอ่ะได้สองสีคือไม่ขาวก็ แดง
แดง
คันนั้นประมาณเท่าไหร่อะคะสีแดง
คันนั้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ว่าน้องเขาดูเหลียวหลังเลยนะพอคุณแม่เลยปุ๊บเนี่ยน้องเขาเหลียวหลังเหมือนชอบแล้วนะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่ง
I, I, her mini skirt on, hop up in my two-seater. I got bread, baby, would you like some more pita? You a star, baby, I'ma call you Big Dipper. As you are, baby, call me Big, Big. Her mini skirt on, hop up in my two-seater. I got bread, baby, would you like some more pita? You a star, baby, I'ma call you Big Dipper. As you are, baby, call me Big, Big Dipper. Diamonds on my neck, match the diamonds on my wrist, and she like to.
อ่าน้องไอซ์ลองดูได้คันนี้ก็สวยนะคะคันนี้เป็น Vios เดี๋ยวรัฐขออนุญาตแบบช่วยน้องเขา
เดี๋ยวลองเข้าไปดู
present นิดนึงได้ไหมคะคุณคุณแม่เนาะอันนี้
ได้ค่ะ
body อันนี้พอดีเปิดด้านหลังก็อยากให้ดู body พวกนี้คือสวยแน่นอนนะคะจุดสปอร์ตต่างๆรถไม่เคยมีโดนเลยนะคะด้านหลังสวยนะคะอุปกรณ์คู่มือนะคะมีครบหมดค่ะยางอะไหล่เนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้เลยตัวนี้เป็นกุญแจอีโมแล้วนะคะ
อ๋อ โอเค
อ่า นะคะ
วิสีแดงด้วย
เป็นเบาะแดงอ่ะอย่างน้อยมีติ่งแดงให้คุณแม่ละ
ขอแอบนั่งหน่อยสิ
เออสีขาวคุณแม่นั่งแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอยให้คุณแม่นิดนึงดีกว่าเพราะว่าแสงเดี๋ยวกลัวคุณแม่ผิวเสียวันนี้ร้อนแรงมากนะคะเพราะคุณแม่ก็แดงแดดวันนี้ก็แรงนะคะเดี๋ยวถอยคุณแม่นิดนึงคุณแม่จะได้ไม่ร้อนมาก
โอเค
ก็ถอยรถมาให้คุณแม่ละเดี๋ยวจะได้ไม่ร้อน
ลองลองดู
นะคะกับความร้อนแรงของคุณแม่ จะบอกว่าคุณนายแอบเหงื่อตกนะทั้งแดดทั้งเสื้อเนี่ยแบบสะท้อนตาคุณนายมากเลยพี่เล้งต้องแบบเบาๆให้คุณนายนิดนึงนะคะเรื่องราคาตลอดเลย
ตายละเงินจะไปไหมเนี่ย
โอ้โหอย่าพึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวคุณนายพาให้น้องๆดูรถก่อนอ่าเชิญเลยค่ะ
อ่าไอ้ลองซิมีนั่งหลัง
อ่าได้เลยอ่ะคุณมีนั่งหลังคุณมีปกติเนี่ยน้องไอซ์จะนั่งหลังแล้วก็พี่ซีขับนะคะตอนนี้ให้น้องไอซ์ขับคนเดียวแล้วท่านสองท่านนั่งหลังเรียบร้อยเปิดแอร์ทดลองแอร์ทดลองเครื่องเสียงได้อ่ะสตาร์ทเลยค่ะน้องไอซ์เพราะปุ่มสตาร์ทเนี่ยเวลากดปุ่มแล้วไม่ต้องแช่นะคะไม่งั้นเนี่ยเสียงเครื่องของ engine นะคะมันจะลากคล้ายๆกับการบิดกุญแจค่ะถ้าเราบิดค้างไว้อย่างเงี้ยบางทีเครื่องมันจะเออมันจะลาก
ก็ได้เกร็ดความรู้ดีๆจากคุณรัฐเยอะเหมือนกัน
โอ้ยขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเกร็ด
แชร์กันแชร์กันเพราะว่า
ใช่เห็นเกร็ดความรู้เรื่องดึงเบรกดึงอะไรก็ได้จากคุณรัฐเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะก็แบบอยากให้คลิปหรือว่าสาระดีๆแบบนี้แบ่งปันเพื่อนๆที่ซื้อรถยนต์มือสองซึ่งไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับคุณนายนะคะซื้อที่ไหนก็ได้ที่แบบไม่หลอกไม่ลวงแล้วก็น่าเชื่อถือ
ค่ะ ใช่
นะคะ
เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาย้อมแมวมา
คือต้องบอกก่อนนะคะเรื่องรถยนต์มือสองเนี่ยจริงๆก็อย่างแรกเลยนะคะก็คือเราต้องดู
ไหมคะ
body นะคะเครื่องเกียร์กล่องแล้วก็ที่สำคัญก็คือความน่าเชื่อถือของ
อ๋อ
dealer หรือว่าเต็นท์รถนั้นๆอันนี้ต้องบอกคุณแม่เลยเพราะว่าความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญ
อืม อืม
นะคะถ้าเกิดว่าไม่มีความน่าเชื่อถือก็คือหายไปเลยอย่างเงี้ยก็ซื้อรถไปแล้วเนี่ยบางทีแบบบางท่านต้องบอกก่อนว่าเงินมันไม่เท่ากันคุณแม่อย่างคุณแม่ซื้อสดถ้าเจอรถที่แบบไม่ดีเงินเราก็จะหายไปเลยถูกไหมคะเจอรถที่แบบย้อมมงย้อมแมวไม่มีการรับประกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่อง body รถเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีความรู้มากรัฐเข้าใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะถ่ายทอดก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเงินไม่เท่ากันบางท่านเนี่ยหอบเงินมาอยากให้ลูกเนี่ยแบบได้ขับรถแบบคุณแม่เลยคือแบบมาออกรถห้าสิบห้าแต่ว่าต้องใช้เครดิตตัวเองในการซื้อก็เป็นหนี้เหมือนกันเป็นหนี้แบบซื้อรถ
ใช่ ใช่ อ๋อ
สองแสน สามแสน แต่เขาไปเจอรถที่แบบย้อมแมวบางทีหลังคารั่วเออรถเนี่ยดับกลางทางเราก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้ก็คืออย่างน้อยเนี่ยคุณธรรมในการขายรถอ่ะคืออย่าไปหลอกเขาถ้าขายคือขายความจริงใจ
ต้องต้องกดไลค์คู่นะเนี่ยสิ่งที่ได้คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมั่นใจสำหรับเต็นท์ที่มันใหญ่ๆแล้วมันมีมาตรฐาน
อืม ค่ะ
และยิ่งมาเจอคุณนายรัตน์อ๋อตายละฉันต้องแน่นอนแต่ตอนนี้คันนี้สวยมากเลยคุณนายรัตน์คิดว่ามันเท่าไหร่อะคะ
อืม ค่ะ คันนี้นะคะราคาตั้งอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะคุณแม่
อือหือ
อืม พอบอกราคามีไปนะคะคุณมีแบบใครเถิบแว่นนิดนึงคุณนายอ่านสายตาลูกค้าไม่ออกอืม
ตายแล้วเพราะใส่แว่นมานี่แหละกลัวคุณคุณนายรัตน์จับได้ก็เลยต้องใส่แว่นมาตายแล้วฉันจะ
<laughs>
ฉันจะไหวไหมเนี่ยมีอะไรเพิ่มให้หน่อยนึงหรือว่าลดราคาลงหน่อยนึงในกระเป๋ามันยังยังไม่ถึงขนาดนั้น
คุณแม่บอกว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยมีมาแน่นอนวันนี้พกมาสักเท่าไหร่คะคุณแม่
ไม่กล้าบอกอ่ะเดี๋ยวต้องลองคุยดูก่อน
นั่น นั่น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 โอเคงั้นเดี๋ยวพาน้องๆมาดูข้างหน้านะคะภายในห้องเครื่องนะคะ
โอ้โห
นะคะฝากระโปรงก็คือ sealer เดิมนะคะไอ้รอยพวกนี้ก็มีบ้างเล็กน้อยคือรถมันคือรถ used นะคะแต่รถไม่ได้มีชนหนักลักษณะการสังเกตนะคะดูหัวน็อตนะคะหัวน็อตไม่ถูกไขก็แสดงว่ารถเนี่ยไม่เคยแบบถอดมาทำสีแต่ถามว่าถ้ามีการถอดทำสีเป็นสาระสำคัญไหมคือต้องบอกก่อนว่ารถกรุงเทพเนี่ยเขาชอบสวยๆฝากระโปรงเนี่ยไม่ใช่ส่วนสำคัญหลักของรถนะคะสำหรับคุณนายก็มองว่าปล่อยผ่านได้แต่บังเอิญคันนี้รถมันสวยอยู่แล้วไม่เคยไม่เคยถอดอ่าก็แสดงว่า
อ่า อ๋อ อ๋อ อืม อืม
body เนี่ยเดิมน้ำมันเครื่องเราจะเปลี่ยนให้แล้วนะคะมีการตรวจเช็คสองร้อยสิบจุดค่ะน้ำมันเครื่องเนี่ยน้องไอซ์ไปใช้ได้เลยถึง
อืม
แปดพัน กิโลแล้วค่อยเปลี่ยน
โอ้โหเหมือนรถใหม่เป๊ะเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นคุณแม่ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเออแต่คุณแม่
ไม่ด้วยด้วยด้วย
ชมชมเยอะมาก
ไม่เพราะว่าปกติเราก็ซื้อรถใหม่สองคันที่บ้านเนี่ยซื้อรถใหม่เนี่ยเป็นคันแรกที่ซื้อรถมือสองก็เลยอยากแบบเฮ้ยมันดีจริงไหมหรืออะไรงี้ก็เลยถามกูรูคนมีความรู้มาระดับหนึ่งแต่มาเจอคุณนายที่ให้คำแนะนำเพิ่มโอ้
อืม อื ม ค่ะ
เออเราได้ความรู้มากขึ้น
เออค่ะค่ะที่คุณแม่ชมคุณนายรัตน์เนี่ยคุณนายแอบแอบนิดนึงคุณแม่ห้ามต่อเยอะนะ
โอ้
เออไม่มีผลเรื่องราคานะคุณแม่คุณแม่ถึงขับเข่าสุดเลยแอบแอบแอบแซวแอบแซวก็คันนี้นะคุณแม่ก็คืออย่างที่บอกจาก
เขาสุดเลย
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณนายให้คุณแม่เลยนะคะให้น้องไอซ์ไปใช้เลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
คือจริงๆนี่ก็อยากอยากได้จริงๆเพราะว่าดูจากสภาพแล้วมันโอเคแต่อยากได้ให้มัน คุณนายช่วยนิดนึงมันจะได้พอดีเงินในกระเป๋า
อืม ถามนิดนึงน้องไอซ์ชอบแล้วใช่ไหมคันนี้
โอเคแล้วค่ะ
ชอบแล้วจริงๆใช่ไหมพี่จะได้แบบดูราคาตรงไหนที่ให้คุณแม่ได้จริงๆ
ใช่
ลูกชอบแม่ก็ชอบแม่ชอบมาก
เสียใจไหมพี่ถามนิ่งเสียใจไหมคุณแม่พามาออกมือสอง
ไม่ค่ะรู้สึกว่ามันเป็นคันแรกอะค่ะมันไม่จำเป็นต้องออกป้ายแดงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยทำไมลูกน่ารักจังเลยคุณแม่
ใช่ รู้สึกว่าถ้าจะออกป้ายแดงควรเป็นแบบเงินตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยทัศนคติดีมากเลยคุณแม่เลี้ยงยังไงอะ
เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
ร้องไห้
เหรอ
ร้องไห้พูดเยอะไม่ได้
เดี๋ยวร้องไห้อย่าอย่าอย่าพูดเรื่องนี้เยอะ
จริงเหรออ๋อ
พูดเรื่องแม่เยอะไม่ได้ sensitive
sensitive ครับ
อ๋อเป็น sensitive จริงไหม
จุดหนึ่งคือตอนที่เขาจบมาปุ๊บเขาบอกว่า
อืม
เออ
อ่ะคุณแม่จะร้องอีกแล้วเฮ้ยบ้านนี้แบบเป็น sensitive ทั้งบ้านเออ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 
เน้นเน้นทางบ้านครับ
ดีนะที่ใส่แว่น
เออน้องซีน้องซีต้องพูดแล้วทุกคนเขาแบบอินมากเขาพูดว่าไงอ่ะอ่ะ
เรียนจบม หก แล้วเหมือนน้องเขาจะตั้งใจเลยว่าจะขับรถถามว่าขับรถทำไมไม่ได้เพื่อตัวเองที่ทางบ้านอะเหมือนกันทั้งคู่คือตั้งใจขับรถให้แม่นั่งเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เลยจะได้แบบ ไม่ต้องลำบากแล้วอะเพราะเขาขับรถให้เรามาทั้งชีวิตสองคนนี้ไม่ไหวแล้วผมพูดแทนละ
โอ้ย
ไป
กัน
เอ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยพี่ถามนิดนึงนะคือคิดได้ยังไงคะว่าแบบต้องเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตที่เราเติบโตมาคิดได้ยังไงว่าหนูอยากขับเองอ่ะอยากให้คุณแม่นั่งไอ้พอยต์ตรงนี้เนี่ยเราทำไมถึงมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา
<laughs> ครับผม ก็จริงๆผมก็คือมันสังเกตได้ครับเพราะว่าเวลาเราอยากไปไหนอะคุณพ่อคุณแม่ก็พาขับไปตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาเราแบบสามารถทดแทนบุญคุณได้เราก็ถึงเวลาเราก็ต้องทำ
อืม เรารู้สึกว่าคุณแม่เขาทุ่มเท
ใช
เอ่อเราก็อยากจะแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบเราคิดอยู่ในใจไอ้นี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอย่างอื่นนะคะแค่เรื่องการขับรถที่แบบอยากจะขับให้คุณแม่นั่งอันนี้เรื่องอื่นเนี่ยพี่รัฐว่าไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเชื่อว่าน้องๆเขาเนี่ยความกตัญญูเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานของของความดีงามอ่ะพี่เชื่อว่าแบบน้องจะเติบโตเป็นคนดีของสังคมพี่สนับสนุนมากๆเลยจริงๆจริงๆ
ใช่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
จริงๆจริงๆ
อยากให้คุณรัฐลดให้หน่อยเนี่ยเสียน้ำตาค่อนข้างเยอะแล้ว ก็
สองคนเลยค่ะ
เสียที่สองคน
อย่างนี้นะคุณแม่เรื่องราคาเนี่ยรัฐให้สำหรับแบบคุณงามความดีถือว่าคุณแม่เอารถดีๆให้น้องไอซ์ใช้เพราะว่าสิ่งที่รัฐเห็นอย่างหนึ่งคือน้องไอซ์เป็นผู้หญิงนะคะเวลาไปทำงานกับดึกนะคะเรามีรับประกันห้าปี ห้าหมื่น กิโลให้แล้วก็มีเลขาช่วยเหลือฉุกเฉินช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยในที่นี้น้องไอซ์พี่อธิบายนิดนึงว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็แล้วแต่สมมติว่าน้องไอซ์กลับบ้านทำงานดึกๆอยู่นะคะแล้วแบบเอ้ยมันเปลี่ยวน้องไอซ์สามารถโทรหาเลขาส่วนตัวให้เขาเป็นเพื่อนคู่คิดได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้
อุ้ยตายสุดยอดอันนี้ไม่รู้เลย
อันอันนี้จริงๆค่ะ
ไม่รู้
อันอันอัน
อ่า
ไม่รู้ว่ามี
นี้ไม่รู้เหมือนกัน
อันอันนี้เป็นเรื่องที่แบบพี่พยายามแบบบอกน้องผู้หญิงอะค่ะคุณแม่
อ๋อ
บางทีเขาเปลี่ยวๆเออหรือว่าบางทีแบบเอ้ยน้ำมันจะหมดก็สามารถโทรเรียกได้เลย นะคะว่าพี่น้ำมันหนูจะหมดพี่มาดูแลหนูหน่อยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งไปดูแลทั่วประเทศไทยเลยนะ
ได้ดีใจมากเลยที่ได้ที่ได้มาที่นี่นะเนี่ยได้ความรู้เพิ่มแล้วก็ได้อะไรที่แบบ
คือแบบอย่างน้อยคือจะได้แบบ เออ เออ
เออมีคนดูแลลูก
ค่ะ
ในระหว่างทางที่เราไม่อยู่
ใช่ใช่อ่าคือโทรหาเลขาได้เลยเพราะเลขาเขาอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จุด point สำคัญที่คุณรัฐจะให้คำตอบ
อ๋อพูดพูดขนาดนี้แล้วคุณแม่ยังกลับมาที่ราคา
จุด point จุดจุด point สำคัญที่เราเอ๊ะ
กลับมาที่เดิมได้
เออ
เราจะได้ไปต่อหรือเราจะต้องพอแค่นี้
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันคุณนายไม่ขายราคาหน้าร้านคือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ที่ลดแล้วนะให้น้องไอซ์เป็นของขวัญที่เป็นลูกของความกตัญญูพี่ให้อย่างนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นี่สุดท้ายแล้วนะคุณแม่คุณแม่ไม่กล้ามองสายตาคุณนายเลยคุณแม่ตังในกระเป๋าพอไหมยังคุณแม่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
มีอะไรแถมเพิ่มเติมไหมคะ
นั่นคุณแม่ขอให้มาน้ำมันเต็มถัง
แล้วติดฟิล์มใหม่ให้ไหมคะ
คุณแม่ไม่ต้องติดใหม่คันนี้เนี่ยฟิล์มมันติดอยู่แล้วนะคะแล้วสามารถใช้ได้อีกยาวนานเลยค่ะคุณแม่อ่าเอาให้ชอบอยากให้หนูชอบนะ
โอ้ โอเค
ให้แม่ชอบด้วย
เออ อุ้ย
อ่าอย่างนั้น ดิวค่ะดิวค่ะ
โอเค เออคุณแม่มีเอื้อมมือด้วยขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่งั้นเราจบกันนะคะกับ Toyota Vios คันนี้ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน พร้อมน้ำมันเต็มถังขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่คิดถึงขอบคุณน้องๆที่น่ารักทั้งสองนะคะ
ขอบคุณมากเลย ถ้าจะต้องต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เดี๋ยวทำสัญญาคุณแม่จะออกวันนี้เลยไหมคะหรือว่าจะนัดดูฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฤกษ์สะดวก
เอ่อออกวันนี้เลย
อืมพร้อมจริง
เตรียมมาเต็ม
ถ้าคุณแม่พร้อมแล้วก็ชำระเงินนะคะออกใบทรงใบเสร็จเรียบร้อยก็ออกได้เลยนะคะไหนๆคุณแม่ก็มาแล้วเนาะเราก็อยากให้คุณแม่พูดนิดนึงว่าเอ่อมาที่คุณนายรัตน์ดันทุกเคสแล้วนะคะหรือว่า CarX ของเราคุณแม่มีความรู้สึกยังไงอยากให้คุณแม่หรือน้องๆช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆที่มองหารถยนต์มือสองนิดนึงค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะที่ที่สนใจมาที่นี่คือหนึ่งมีรถหลากหลายให้เลือก
ค่ะ
นะคะมีหลายประเภทนะและสิ่งสำคัญที่คุณนายรัตน์บอกคือหนึ่งไม่ได้ย้อมแมวมันทำให้เรามั่นใจในคุณภาพรถนะคะแล้วก็ มีประกันที่มากกว่าที่อื่นนะคะแล้วก็มีสิ่งสำคัญสำหรับลูกสาวก็คือความปลอดภัยที่คุณนายรัตน์บอกก็คือมี
อืม
เลขาส่วนตัวอันนี้คือ
เลขา
Amazing มากคือซึ่งที่อื่นไม่ได้ทำขนาดนี้ถ้าครั้งต่อไปเรามีหลานที่เขาอยากจะซื้อมือสองหรือเพื่อนๆ CarX แน่นอน
นะคะก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะแล้วก็น้องทั้งสองด้วยนะคะที่เข้ามาอุดหนุนคุณนายนะคะใครที่ชอบนะคะคลิปสาระดีๆแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ